เจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพก็ได้กวาดวิหารลานพระเจดีย์ ทำความสะอาดในช่วงเวลาบ่ายสามโมง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็อากาศ อากาศเย็นสบาย ฝนก็ตก มีมรสุมเข้า ก็ขอให้โยมทั้งหลาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ดูแลรักษาร่างกายให้ดี วันนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาเข้ามาร่วมสวดมนต์ทำวัตรเย็นเพื่อความเป็นสิริมงคล ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ใกล้จะเป็นเดือนใหม่แล้ว เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนสิงหาคม ขอขอให้เดือนนี้ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง ปราศจาก มลทินทั้งปวง ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเจริญในธรรม เจริญในบวรพุทธศาสนาตลอดไปเทอญ สาธุ